ซุปตาพาฟิน ก่อนที่จะไปเยือนร้านเล็บของมารีเบอร์เนอร์ธัญญามีโปรดีๆของมาดามฟิน มาแจกให้กับทุกคนก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเจมส์ครับผม
ทำอาชีพอะไรตอนนี้
ตอนนี้เจมส์เป็นบาริสต้าครับผม
น้องเจมส์ปกติเป็นคนใส่ใจในเรื่องความหอมของตัวเองไหมคะ
ครับ ใส่ใจครับแล้วก็เราคิดว่าการเปิดร้านกาแฟที่มีร้านกาแฟเนี่ยนอกจากกลิ่นกาแฟที่หอมแล้วกลิ่นตัวบาริสต้าต้องหอมด้วยใช่
นั่นไง รู้จักน้ำหอมมาดามฟินไหมคะ
อ๋อเคยได้ยินอยู่ครับ
แล้วเคยใช้ยัง
ตอนนี้ยังเขายังไม่ได้มีโอกาสเลยครับใช่ใช่
ยังไม่มีโอกาสใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพี่มีมาดามฟินเป็นกลิ่นนะคะฟิน in Black มามอบให้ลองเลยไหมคะพี่ฉีดให้เลยนะคะตรงชีพจรฟึบรับรองว่าจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งระดับเดี๋ยวพี่มอบให้เลยค่ะ
ได้ครับ อืม โอเคครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะกดหมายเลขโทรศัพท์ก่อนเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะหรือว่า add ไลน์ที่ แอดนะคะฟินห้าหกโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้นะคะเราจะมีน้ำหอมสองขวดเป็น Fin in Love และ Fin in Black นะคะแถมอีกหนึ่งขวดค่ะคือมอร์ฟินนะคะได้สามขวดด้วยกันเท่านั้นยังไม่พอได้รับนะคะเป็นโลชั่นนะคะเป็น Fin in Black สองหลอดนะคะแล้วก็ Fin in Love อีกหนึ่งหลอดรวมทั้งหมดเนี่ยสองแถมสี่ค่ะรวมเป็นหกชิ้นด้วยกันนะคะราคาพันกว่าบาทเท่านั้นเองวันนี้ขอบคุณน้องเจมส์นะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
เราจะมาแจกความหอมให้กับลูกค้าของน้องมารีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อใหม่ค่ะ
น้องใหม่น้องใหม่ชอบฉีดน้ำหอมไหม
ฉีดค่ะ ปกติฉีดประจำอยู่แล้ว
รู้จักมาดามฟินไหมคะ
รู้จักค่ะ
แล้วได้ใช้ไหมคะเคยใช้ยัง
ยังไม่เคยลอง
คือต้องบอกว่าน้ำหอมมาดามฟินเนี่ยเป็นน้ำหอมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือถ้าเกิดว่าใครฉีดก็จะเป็นกลิ่นของคนนั้นซึ่งวันนี้มีมาแนะนำสามกลิ่นนะคะมีมอร์ฟินมี
ค่ะ
Fin in Black ในวันที่จะรู้สึกว่าเป็นสาวเซ็กซี่ก็ฉีดกลิ่นนี้งานกลางคืนนะคะแล้วก็มีกลิ่นหนึ่งคือ Fin in Love อันนี้ในวันที่จะเป็นสาวหวานและที่สำคัญวันนี้เราก็จะมีเป็นโลชั่นนะคะที่เป็น whitening ด้วยอันนี้จะเป็นกลิ่น Fin in Love เลยมันจะเป็นกลิ่นเดียวกันซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกว่าเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยใครที่ดูรายการอยู่ตอนนี้เสียเงินนะคะไม่ถึง สองพัน แค่พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะน้ำหอม Fin in Love Fin in Black สองขวดปกติราคาเกือบ สามพัน บาทวันนี้ไม่ต้องจ่ายนะจ่ายแค่พันกว่าบาทได้แถมอีกหนึ่งขวดมอร์ฟินแถมไปอีกแล้วก็ยังได้นะคะโลชั่นนะคะ Fin in Love หนึ่ง Fin in Black สอง รวมทั้งหมดเนี่ยหกชิ้นด้วยกันในราคาพันกว่าบาทใครที่อยากได้เนี่ยให้ add ไลน์เลยนะคะที่ แอทฟินห้าหกนะคะหรือว่าโทรไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะวันนี้เรามีเป็นกระเช้าเลยนะคะมอบให้กับน้องใหม่ด้วยนะคะเอาไปใช้นะคะเพิ่มความหอมให้กับตัวเองค่ะ
ขอบคุณนะคะ